ทำใจกันแต่ต้นปีนะฮะใครที่เป็นคอกาแฟใครเป็นคนสายโกโก้วันนี้เมล็ดกาแฟในตลาดโลกขึ้นแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์2ครั้งติดต่อกันและ2วันติดต่อกันนะฮะและยังมีแนวโน้มว่าปีนี้จะขึ้นไปถึงระดับ4ดอลลาร์ต่อปอนด์ซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ก็อาจเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับใครที่ชอบทานกาแฟนะครับคุณอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นและแม้ว่าในประเทศไทยอาจจะยังมีการปรับขึ้นไม่น้อยไม่มากก็แล้วแต่แต่ต้นทางที่มาก็คือไร่กาแฟที่ปลูกอยู่ในประเทศชั้นนำทั่วโลกเนี่ยนะครับเผชิญกับปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอย่างมากๆและนั่นก็หมายความว่าอะไรครับมีกาแฟขายเหลือน้อยทั้งที่มีออเดอร์เข้ามามากนะครับตอนนี้เนี่ยฮะตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์นานาชาติที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนี่นะครับหรือที่เรียกว่า ICE เนี่ยนะฮะเขารายงานมาตั้งแต่วันที่30มกราคมจนกระทั่งถึงวันที่31มกราคมแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นมาจนกระทั่งถึงช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าตอนนี้ ราคาเมล็ดกาแฟในตลาดโลกเนี่ยแพงเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ เมื่อวันที่30มกราคมเนี่ยราคาเมล็ดกาแฟล่วงหน้าเรียกว่า Coffee Future เนี่ยครับโดยเฉพาะพันธุ์อาราบิก้าซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปลูกมาก และมีปริมาณมากและแหล่งปลูกอยู่ในลาตินอเมริกาเนี่ยมีราคาขึ้นแตะ 3.6945 ดอลลาร์ต่อปอนด์ ไอ้ราคานี้เนี่ยนะครับเป็นราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เป็นวันที่2ติดต่อกัน และถ้านับตั้งแต่1มกราคมจนถึง30มกราคมรู้ไหมฮะนี่ถ้าใครเล่นราคากาแฟนะคุณรวยไว้แล้ว 15% นะ ทองคำโลกยังขึ้น 6% แต่เมล็ดกาแฟขึ้น 15% นี่เทียบแบบเดือนต่อเดือนเลยนะฮะขนาดซื้อทองคำในไทยเป็นทองคำแท่งยังขึ้น 4.83% นะครับโอ้โหนี่ถ้าเล่นกาแฟฟิวเจอร์เนี่ย เดือนเดียวให้ผลตอบแทน 15% เข้าไปแล้วนะครับและนอกจากนี้นี่นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าวันแรกที่ราคากาแฟสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในปีนี้คือ 29 มกราคมตอนนั้นเนี่ยนะครับกาแฟล่วงหน้าฟิวเจอร์สายพันธุ์อาราบิก้าอยู่ที่ 3.53 ดอลลาร์ต่อปอนด์ เสร็จแล้วพอมาถึงวันที่ 30 มกราคมขึ้นเป็น 3.6945 ดอลลาร์สหรัฐต่อปอนด์ขึ้น 2 วันติดต่อกันนะครับถามว่าอะไรคือปัญหาของมัน บราซิลก็เป็นประเทศที่ผลิตกาแฟแบบยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็มากที่สุดในละตินอเมริกาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำสัญญาในการขายเมล็ดกาแฟจากบราซิลเนี่ยถึง 80% ปรากฏว่านั่นหมายความว่าไงฮะ ของรอบการปลูกในปัจจุบันเขาเหลือกาแฟเพียงแค่ 20% คือเหลือน้อยมากๆท่ามกลางสัญญาในการจะซื้อจะขายเนี่ยมีมากกว่านั้นอีกถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือตอนนี้บราซิลมีสต็อกในการปลูกเมล็ดกาแฟสำหรับการปลูกฤดูกาลนี้น้อยมากจนไม่พอที่จะขายนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยความต้องการในการบริโภคกาแฟทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของประเทศเวียดนามนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเมล็ดกาแฟต้นๆอันดับโลกก็บอกว่าของเวียดนามเองเนี่ยนะครับมีการขายเมล็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้า ในปริมาณที่ลดลง เนื่องจากว่าอะไรทราบฮะสภาวะอากาศทำให้ผลผลิตของกาแฟพันธุ์โรบัสต้าเวียดนามลดน้อยลงเช่นเดียวกับอินเดียเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ปลูก พันธุ์ โรบัสต้านะครับขนาดใหญ่อันดับ 5 ของโลก ดังนั้นผลผลิตที่แย่ภัยแล้งที่มาเร็วนะน้ำท่าก็ไม่ดี จะทำให้อินเดียส่งออกเมล็ดกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านี่นะครับ ลดลงถึง 10% ในปีนี้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมฮะ คือราคาของพันธุ์อาราบิก้าตอนนี้มันแพงมากๆ จนทำให้ผู้ผลิตอย่างเวียดนามกับอินเดีย ส่วนหนึ่งเขาก็ปลูกพันธุ์อาราบิก้าด้วยเนี่ย เขายอมที่จะไม่เข้าไปเล่นในตลาดที่มีราคาแพงขนาดนี้ โดยการที่ไม่ส่งนะฮะปริมาณการผลิตเข้าสู่ตลาด แต่ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาในการผลิตโรบัสต้าขึ้นมาด้วยนะครับนี่แหละครับจึงทำให้ตอนนี้ปรากฏว่าราคาของเมล็ดกาแฟพอข้ามเดือนแรกของปี 2025 ผ่านมาเนี่ยก็เจอราคาแพงเป็นประวัติศาสตร์ทันทีครับนี่ขนาดปีที่แล้วก็แพงมาแล้วนะฮะอย่างปีที่แล้วนี่นะครับเมล็ดกาแฟในเดือนธันวาคมพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยมีราคาแพงที่สุดในรอบ 43 ปี คือตั้งแต่ปี 1977 เป็นต้นมานะครับขนาดธนาคารโลกยังบอกเลยครับว่าธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะฮะราคาเมล็ดกาแฟล่วงหน้าพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยขึ้น 13% ในเดือนเดียวคือเดือนธันวาคมนะครับทำให้ราคากาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับในปี 2024 เนี่ยเทียบกับปี 2023 พุ่ง 60% นี่เห็นไหมฮะ คนบอกว่าทองคำเนี่ยเล่นดีเล่นสวยเล่นงามกำไรรวยๆแล้วเนี่ยถ้าใครเล่นราคากาแฟนะฮะโอ้โห น้องๆเศรษฐีเลยอะไรครับปีที่แล้วขึ้น 60% เมื่อเทียบกับปี 2023 อะไรครับที่เมล็ดกาแฟธันวาคมปีที่แล้วเดือนเดียวขึ้นมาถึง 13% อะไรครับที่เมล็ดกาแฟเพียงแค่เดือนมกราคมปีนี้ปีเดียวขึ้น 15% นี่ถ้าจับธันวาคมขึ้น 13% ต่อเนื่องมกราคมขึ้น 15% เท่ากับ2เดือนติดกันนี่นะฮะธันวา 2024 มกราคม 2025 เนี่ยราคากาแฟล่วงหน้าอาราบิก้าขึ้นเท่าไหร่รู้ไหม 28% แล้วนะครับเหลือเชื่อไหมฮะ นั่นแหละครับถือว่ายุคนี้ก็ยังเป็นยุคที่ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะยังคงแพงต่อเนื่องอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะครับควบคุมค่าใช้จ่ายอะไรดีๆนะฮะไม่งั้นแล้วก็จะมีปัญหากันนะครับท่านผู้ชมครับ